นึกว่าใครแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ เสียอาการหลังสาวในสเป็กโผล่เซอร์ไพรส์ สามีแห่งชาติของสาวๆหลายคนอย่างแท่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแสนนาน มีผลงานโดดเด่นจำนวนมาก และบอกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีกี่ปี ก็ยังหล่อเหลาเอาเรื่องไม่เปลี่ยน แต่วันนี้เราจะพาไปส่องภาพนักร้องสาวที่บุกเซอร์ไพรส์ป๋าแท่งจนเสียอาการกลางรายการ ซึ่งก่อนถูกเซอร์ไพรส์นุ้ยสุจิราได้เผยสเปคของป๋าแท่งว่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนสารรูปทรงเปลี่ยนไปได้ เซ็กซี่แต่เรียบร้อย ผิวสีน้ำผึ้ง ในกองละครมีด้วย เวลาน้องคนนี้มาเขาก็จะชุ่มชื้นหัวใจ กระชุ่มกระชวยขยันทำงาน ไม่บ่นสักคำ น้องคนนี้คือ น้องมิ้ว อรภัสยา สุขใส พอน้องมาก็ สวัสดีครับน้องมิ้ว สายตากรุ้มกริ่ม ต่างจากที่มองนุ้ยเลย ต่อมาน้องมิ้วก็ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์กลางรายการร้องเพลง มาจีบให้จบ จนป๋าแท่งเสียอาการบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยทีเดียว